สวัสดีครับ ช่องเกษตรในรั้วบ้านชาแนล ขอเสนอ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเรารับชมคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ
ความอร่อยที่ได้จากการปลูก
นี่คือ ต้นไมยราบนะครับ เราเอามาเลี้ยงเพื่อที่จะ ทำเป็นโครงสร้างในการทำบอนไซในอนาคตนะครับ เป็นไงครับ ไมยราบจริงๆนะครับ แตะใบแล้วก็หุบใบนะครับ นี่คือไมยราบที่มีชีวิตนะครับ เห็นไหมครับ นี่คือเสน่ห์ของเขานะครับ สามารถที่จะหุบใบได้เมื่อมีอะไรไปสัมผัสนะครับ นี่คือ ลูกอ่อนๆของแตงกวานะครับ เริ่มติดลูกแล้วนะครับ ยอดอ่อนก็กำลังทอดยาวสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ เราก็จะเลี้ยงและก็เพิ่มปุ๋ยให้เขาเป็นระยะระยะนะครับ นี่คือกล้วยที่เกิดขึ้นอยู่ข้างบ้านนะครับ ของเกษตรในรั้วบ้านนะครับ วันนี้มีเมนูพิเศษนะครับ จะทำข้าวต้มมัดนะครับ โดยใช้กล้วยนะครับ ยังเหลืออีกเครือหนึ่งนะครับ ตอนนี้กำลังรอให้เขาแก่ได้ที่นะครับ ถึงจะ ตัดลงมาทำต่อนะครับ ส่วนที่เป็นใบตองเราก็ใช้จากต้นกล้วยนะครับ ที่อยู่ข้างๆนี้นะครับ เป็น ครบวงจรเลยนะครับ กินลูกเขาแล้วก็ใช้ใบเขาในการห่อข้าวต้มมัดนะครับ เมื่อเตรียมทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยนะครับ แม่บ้านก็ช่วยกันห่อนะครับ เสร็จแล้วก็เอาไปนึ่งนะครับ นึ่งสุกแล้วเราก็เอามาแบ่งกันกินนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็หน้าตาอย่างนี้นะครับข้าวต้มมัดนะครับ คงจะอร่อยเดี๋ยวลองมาชิมดูนะครับ ว่าอร่อยขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเรามาลองชิมดูนะครับ รสชาติจะเป็นยังไงนะครับ
เป็นไงครับ
อร่อยครับ
เป็นไงครับ
อร่อยอร่อยครับ หวานธรรมชาตินะครับ กล้วยก็มีความหวานอยู่แล้ว ไม่ได้ใส่น้ำตาลนะครับ ข้าว ก็นุ่มนะครับ หอม หอมกลิ่นของใบตองกล้วยนะครับ กลิ่นธรรมชาติ สุดยอดครับ เกษตรในรั้วบ้าน ยกนิ้วให้เลยครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเรารับชมคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ